เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเจ้า 2S38 กับ T-72AV คันนี้นะครับของโซเวียตนะ ก็เลยเห็นหลายคนนะครับกำลังสับสนว่าจะซื้อคันไหนก่อนดีเป็น line-up เปิด line-up ของโซเวียตใช่ไหม ก็เลยจะมารีวิวทั้งสองคันในคลิปเดียวเลยสำหรับ2S38 นะครับ ให้ขึ้นใจจำไม่ขึ้นใจเลยนะว่ามันคือรถถังเบาครับ มันไม่ใช่รถหลักที่จะไป trade สู้กับใครได้นะครับ อาจจะเป็นรถสนับสนุนรถเติม line-up ถ้ามองแบบนี้โอเค คุณจัดเป็นคันที่ 2 ได้ หรือคุณจะจัดเป็นคันที่ 1 แล้วหาอีกคันหนึ่งมาเติมก็ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันตายง่ายครับ ใช่ 2S38 ตายง่ายมากๆ แล้วก็ด้วยที่มันเป็น autocannon ที่มี ข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ Ready State มันนะครับ มันยิงได้แค่ทีละ 20 ลูก ถ้าคุณยิงเสร็จ 20 ลูกปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น reload ทีละนัดทีละนัดแล้วมันจะช้ามากครับ ก็เลยแนะนำว่าให้ยิงทีละ 5 นัด แล้วก็หยุดยิง ยิงทีละ 5 นัด แล้วก็หยุดยิงนะครับ เรามาดูกระสุนของ 2S38 กันเนี่ยครับ 2S38 นะครับ ใช้ปืน 57 มม นะครับ 2A90 นะครับ มาพร้อมกับกระสุนหัวเข็ม ที่เจาะสูงสุดที่ 225 มม นะครับ ยิงซอกคอ A-bomb เข้าสบายๆเลยเนาะก็ยิง XM1 กระจุยกระจายเลยครับ บอกเลยใน 10.0 นี่ถ้าเจอก็น่ารำคาญมากเนาะ แล้วก็ มีเลเซอร์ rangefinder ครับ ใช่ แล้วก็ thermal Gen 3 นะครับ ตามสไตล์ IFV ยุคใหม่นะครับ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำสำหรับ 2S38 ก็คือ มันมีกระสุน HEVT นะครับ ก็เอาไว้ยิงอากาศยานเพดานต่ำได้พวกเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินที่ดิ่งลงมา หรือกระทั่งโดรนสอดแนมพวกนี้ยิงได้หมดเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นกระสุนที่มีฟิวส์ทำลายตัวเองสร้างสะเก็ดระเบิดออกมาเมื่อไปกระทบเป้าหมายที่เป็นอากาศยานเนาะ ก็มี tracking อ่ะคุณกดล็อกเป้าปุ๊บคุณกดยิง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 ตามเป้ายังไงก็โดนนะครับสำหรับเจ้า 2S38 คันนี้เล่นง่ายเนาะแต่ว่าเหมือนตามสไตล์โซเวียตก็คือมันจะถอยหลังช้านะครับ สะเทือนน้ำสะเทือนบกด้วยนะขอบอกคันนี้ลอยน้ำยิงได้นะครับ 2S38 เนี่ยส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ T-72AV นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่จะเปิดโซเวียตนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับเกราะ ERA รอบคันเลยครับมันสามารถป้องกันกระสุนคุณได้ช่วยชีวิตคุณได้นะถ้าคุณเจอลูก HEAT นะศัตรูที่เป็นสต็อกอย่างเงี้ยเขาเอาลูก HEAT มายิงคุณอ่ะไม่ตายแน่นอนครับถ้าไม่โดนยิงจุดนี้เนาะ แล้วก็ตรงพวกซอกคออะไรเงี้ยที่ไม่มี ERA เว้นอยู่ก็ยังโดนยิงตายนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยยิงหรอกเขาไม่อยากให้คนที่เล่นโซเวียตหันปืนใส่เขาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าปืนโซเวียตมันแรงนะครับส่วน T-72AV คันนี้นะครับมาพร้อมกับปืน 125 มม นะครับกระสุน top จะเป็น 3BM42 นะครับ เจาะสูงสุดอยู่ที่ 450 มม นะครับก็ยิงใครก็เข้าใน rate นั้นนะครับ A-bomb ก็ยิงจุดอ่อนได้หมดเลยเนาะซอกคอเพจล่าง ด้านมุมข้างหรือยังไงเนี่ยได้หมดเลยนะครับสำหรับกระสุนของ T-72AV คันนี้นะครับและใช่ครับมาพร้อมกับ Thermal Gen 2 ครับ ตามสไตล์โซเวียตนะครับถอยหลังไม่ได้เช่นเดียวกันเนาะถอยหลังช้ารถแบนนะครับเอาตัวรอดได้ดีดีกว่า 2S38 แน่นอนแหละส่วนตัวผมมองว่าถ้าคุณจะเปิดสายวิจัยเนี่ยซื้อมาซะคันนี้เป็นคันแรกดีที่สุดคุ้มที่สุดแล้วครับเพราะว่า มันชนใครได้เนาะแล้วมันก็อัตราการอยู่รอดสูงกว่า 238 มากๆครับถ้าคุณเล่นเป็นนะ ก็เราสามารถฝึกกันได้ใช่ไหมล่ะส่วนจุดอ่อนนะครับก็ระวังดีๆเพจล่างตรงนี้นะครับสามารถโดนยิงนัดเดียวแตกได้เลยเนาะแล้วก็ด้านข้างที่เป็นช่องเว้นอีล่าเนี่ยพวกอเมริกาชอบยิงกันเนาะส่วนใหญ่รถอเมริกาถ้ายิงไม่ดียิงแบบรีบๆอ่ะเขาจะโดนเกาะอีล่าเราแล้วเกาะอีล่าเราก็จะทำให้กระสุนเขาอ่ะเจาะรถเราไม่เข้านะครับ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะสำหรับเกาะอีล่ายุคนี้ นั่นแหละ แล้วก็ด้วยที่ป้อมมันหมุนช้านะครับรถแบนแล้วก็อย่าไปทำมุมกดล่ะเพราะรถคันนี้มุมกดห่วยแตกมากครับมุมกดมันแค่-6เองนะเห็นป่ะมันแบบ เงยได้แค่นี้แค่นี้จริงๆนะมันไม่สามารถลงไปตามแนวรถได้นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณจะซื้อ นะสองคันนี้นะครับคุณสามารถเติม line up เป็นซู 25K ลำนี้ได้นะครับเห็นไหม 10.0 เหมือนกันเนาะแล้วก็ใน rate นั้นนะครับอาวุธเพียงพอที่จะสังหารรถถังศัตรูได้ง่ายๆเลยนะคุณมี3อย่างเนี้ยคุณแทบไม่ต้องเล่นอย่างอื่นแล้วคุณก็ซื้อมาปุ๊บคุณก็เล่นได้เลยเนาะเล่นยันวิจัย top ได้เลยยกเว้นเครื่องบินอาจจะวิจัยถึง top ไม่ได้แต่รถถังอะถึง top แน่นอนนะครับ แล้วก็มีพรีเมียมคันใหม่คันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ T80 UD เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวรอได้ซื้อก่อนนะครับเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์ให้เกิด activity ในช่องก็ได้นะครับเพื่อที่จะไปโผล่ใน feed เพื่อนๆนะแล้วก็เจอกันไลฟ์ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ ไปละครับเจอกันสวัสดี